แซ่บนัวครัวหมอลำมาแล้วค่ะ ได้หยังกินจ้าพี่
เอาตำไปพี่นั่นบอก
พี่น้อยนี่ล่ะนี่
พี่น้อยตำบักหุ่งจ้า
ตำบักหุ่งติค่ะ ไอ้น้องได้หยังกิน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียว ว้าว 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 ได้กินหมู หมู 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 เอ้า หมูไปใส่ หมูไปใส่
นี่มันติดตักให้
หมูไปใส่
นี่ไง
ใส่ตักเขาเบิ่งกันนะพ่อ แน่ แน่ เห็นอยู่บ่ เห็นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ หมูสไลด์ตัวเนี้ย หมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์ค่ะ เป็นหมูสามชั้นสไลด์นะคะ
จ้า
ไลด์หมู
หมูเลยสดๆนะจ้า
แกงเขียวหวานนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
นี่หมู หมู หมูนะคะ
แซ่บนัวครัวหมอลำ หมู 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 หมูค่ะ เรื่องของหมู หมู หมูนะคะ
ของหมูหมูนะ
อิ้ว มีหมูนะคะ หัวหน้าเดได้หยังกิน พูดน่ะ หัวหน้าได้กินฮอดหมู หมูหยัง หมูแบบหมูข่อยกินบ่ พูดน่ะ หยังก่อได้กินกระดูกอ่อน ป๊าด แม่ครัวความสิเฮ็ด บัดหมู่ลูกน้องได้กินกระดูกแก่มัน หัวหน้าได้กินกระดูกอ่อน โอ้ย นอ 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 นะคะ นะคะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ ครัวหมอลำนะคะ วันนี้แกงบักฟักนะคะ แต่ อุ้ย มีกระดูกพร้อมพี่น้อง มีกระดูกอ่อน อุ้ย ฮ้อน ควันหอมๆเลย เอา กระเทยก็กำลังมาตักแนวอยากแนวกินไปกินข้าวกินน้ำนะคะ เออ กระเทยก็กำลังลังมา แนวหาแนวอยากแนวกินไปกินข้าวกินน้ำนะคะ ว่ากินข้าวกับหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้อง ได้อีหยังกินคอมเมนต์มาแหน่เด้อ ได้หยังกินแลง แซ่บๆจ้า ใส่ผงชูรสหลายๆในเด้อนี่